สวัสดีครับท่านผู้ชมและขอสวัสดีสมาชิกกลุ่มรวมพลังคนรุ่นใหม่ใจถึงพึ่งได้ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพบกับผมอากูทุกเรื่องราวมีเรื่องเล่านะครับ ผู้ดำเนินรายการนะครับ วันนี้นะครับผมมาดำเนินรายการอยู่ที่ บางแสนนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับกองช่อนะครับ ซึ่งเป็นประธานกลุ่มของกลุ่มรวมพลังคนรุ่นใหม่ใจถึงพึ่งได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสัมภาษณ์ท่านนะครับ ว่าท่านมี วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งกลุ่มอย่างไรนะครับ แล้วมีแนวทางในการ ปฏิบัติในอนาคตอย่างไรนะครับ ต่อสังคมนะครับ ท่านประธานมีวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งกลุ่มอย่างไรครับแล้วแผนในอนาคตท่านประธานมีนโยบายหรือมีขั้นตอนการดำเนินการอย่างไรครับ
สวัสดีครับ ขอสวัสดีกลุ่มรวมพลังคนรุ่นใหม่ทุกท่านนะครับณเวลานี้เราอยู่ที่หาดบางแสนนะครับที่ผ่านมา1 ปีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ กลุ่มของเรานะครับรวมพลังคนรุ่นใหม่ ที่เราได้ทำให้กับสังคมนะครับ ที่บ้านเราแล้วก็ต่างชุมชน พี่น้องต่างอำเภอนะครับ ทุกที่ แม้กระทั่งในกรุงเทพเชียงใหม่นครสวรรค์ครับกลุ่มของเรามีอยู่หลากหลายนะครับ หลากหลายอาชีพ หลากหลายการงาน ซึ่งวัตถุประสงค์ของกลุ่มนะครับหนึ่ง ก็อยากให้เยาวชนนะครับห่างไกลยาเสพติด แล้วก็ให้โอกาสกับผู้ที่หลงผิดนะครับ ในด้านยาเสพติดนะครับ กลับมาทำความดีให้กับสังคมสองอยากให้เยาวชนนะครับ มีส่วนร่วมในกิจกรรมในการทำความดีของชุมชนและต่างชุมชนนะครับสาม เพื่อให้เกิดความสามัคคีนะครับ ในกลุ่มของเรา แม้กระทั่ง การประสานงานของชุมชนเราเกี่ยวกับหน่วยงานของรัฐ ซึ่งที่ทุกวันนี้ที่เราได้ทำกันนะครับหนึ่งการช่วยเหลือสังคมในส่วนของ ช่วงโควิดนะครับ ที่เราได้เอา อุปกรณ์นะครับ เกี่ยวกับหนึ่งนะครับแมสหน้ากากนะครับสองก็แอลกอฮอล์นะครับ ที่แล้วก็ชุด PPE ที่เราได้ช่วยเหลือ ทางอำเภอของเรานะครับเกี่ยว แม้กระทั่งหนองบัว แม่อุสุแม่สลิดท่าสองยางนะครับ ที่เราได้ช่วยกันป้องปรามนะครับ ในส่วนของโควิดที่บ้านเรา แล้วเกี่ยวกับผู้พิการนะครับทางชมรมผู้พิการที่บ้านเรานะครับ ต้องขอบคุณนะครับที่ได้ช่วยกันแม้กระทั่งอยู่ที่ธุรกันดารนะครับประธานเราประธานชมรมผู้พิการก็ได้เดินทาง พี่น้องเรานะครับ ซึ่งนี่นะครับเป็นตัวอย่างนะครับที่เราได้ประสานงานช่วยเหลือกัน แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับ กลุ่มของเรานะครับ ทุกๆคน ผู้นำชุมชน ในส่วนของเครือข่ายนี่คือเป็นสิ่งที่ดีมากครับ เครือข่ายทางต้องขอบคุณครูขวัญครับพิสุดา น้องฟ้านะครับ น้องตานะครับ แล้วก็ผู้ช่วยลิขิตนะครับ ในส่วนของแม่สลิด แล้วก็ถ้าในหมู่บ้านเราก็ท่าสองยางก็ตอนนี้ก็มีหลากหลายนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณ วิทยา น้องแอน แล้วก็น้องโมกนะครับ แล้วก็หลายๆท่านนะครับที่มาร่วมในการทำความดีในบ้านเรา โอกาสต่อไป น่าจะมีอะไรที่ดีกว่านี้นะครับ ในขั้นตอนต่อไปก็ อนาคตนะครับ อยากจะให้หลายๆชุมชนนะครับ อาจจะมีหนึ่งการจัดกีฬานะครับ เพื่อเพิ่ม ความสามัคคีต่างชุมชน เช่นก็ แม่อมทิแม่สลิดแม่วะหนองบัวแม่อุสุนะครับ ถ้ามีโอกาสก็อนาคตข้างหน้านะครับ อาจจะมีการแข่งขันกีฬา เพื่อร่วม ความสมัครสมานสามัคคีให้เกิดในชุมชน แม้กระทั่งหลากหลายอาชีพนะครับอายุนะครับ แม้กระทั่งทั้งเด็กกลุ่มวัยรุ่น ทั้งผู้ใหญ่นะครับ เราจะทำให้เกิดความสามัคคีในหมู่บ้านของเรา แล้วก็ต่างหมู่บ้านนะครับ ขอให้ช่วยเหลือกันทุกๆส่วน ขอบคุณมากครับ
นี่ก็เป็นเสียงของท่านประธานกลุ่มรวมพลังคนรุ่นใหม่ใจถึงพึ่งได้นะครับ ท่านก็ได้พูดถึงวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งกลุ่มนะครับ แล้วก็แนวทางแนวปฏิบัติที่จะทำต่อในอนาคตนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ รายการอากูทุกเรื่องราวมีเรื่องเล่านะครับ ขอขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงนะครับ หลังจากที่ได้ยินวัตถุประสงค์ของท่านแล้วนะครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับ แทนสังคมนะครับ แทนเยาวชนนะครับ ที่ท่าน มีแนวคิดที่จะทำนะครับ เพื่อ ให้ชุมชนนะครับ มีการพัฒนานะครับที่ดีขึ้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็ท้ายนี้นะครับ ขอสวัสดีสมาชิกกลุ่มนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ